สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาเจอกับปุยอีกแล้วนะคะ วันนี้เอาแกงเห็ดรวมมาฝากนะคะ แกงเห็ดรวมใส่หมูสามชั้นนะคะไปชมกันเลยวิธีทำง่ายๆของปุยสไตล์ปุยนะคะ วันนี้ทำแกงเห็ดรวมนะคะ แกงเห็ดก็มีเห็ดนางฟ้าแล้วก็อันนี้ก็เป็นเห็ดที่ อยู่ที่นี่นะปุยไม่รู้ว่าชื่ออะไรนะคะ แต่ว่าอยู่ที่นี่เขาเรียกว่า Stockschwämmchen อันนี้ Stockschwamm นะคะ ปุยก็จะมีนี่อันนี้คือแกงเห็ดสไตล์ปุยนะคะ ทุกคนไม่ใช้น้ำยะนางนะคะ น้ำใบยะนางนะคะ ก็จะมีพริกแห้งโขลกกับหอมนะคะ ปุยจะแกงใส่หมูสามชั้นนะคะ แล้วก็จะมีตะไคร้นะคะ แล้วก็จะมี อันนี้ก็ผักอีตูนะคะ เพื่อนๆใบแมงลักนะคะ แล้วก็ต้นหอมซอย ก็จะมีน้ำปลาผงปรุงรสแล้วก็น้ำปลาร้านะคะ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยค่ะ มาทำกันเลยนะคะปุยก็จะใส่หมูลงไปนะคะ หมูเป็นหมูสามชั้นนะคะ ใส่น้ำลงไปนิดนึงก่อนนะคะ เราก็จะมา คั่วหมูนะคะเพื่อนๆให้ สุก นิดนึงก่อนนะคะ นี่ค่ะหมูก็สุกพอประมาณแล้วนะคะทุกคน ปุยก็จะใส่น้ำปลาร้าลงไปคั่วกับหมูนะคะ สูตรนี้หอมเลยค่ะทุกคนลองดูนะคะนี่ แล้วเราก็จะใส่ พริกลงไปนะคะ ขอโทษนะคะเสียงไมโครเวฟค่ะ นี่ค่ะ เราก็คั่วลงไปเลยนะคะนี่ หอมปลาร้าเลยนะคะทุกคน ใส่ ตะไคร้ลงไปนะคะ นี่ค่ะ เห็ดก็ใส่ลงไปนะคะ เห็ดอันนี้เห็ดนางฟ้านะคะ ยังไม่สุกนะคะ ปุยก็จะคั่วลงไปเลยนะคะ แกงเห็ดของปุยก็จะแปลกๆหน่อยนะคะ ปุยก็นึกอยากทำแบบนี้ค่ะทุกคน เดี๋ยวรอให้เห็ดสุกนิดนึงค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆเห็ดเราก็เริ่มสุกนะคะปุยก็จะใส่เห็ด ตัวนี้ลงไปเลยนะคะ เห็ดตัวนี้เขาต้มสุกมาแล้วนะคะ นี่ค่ะทุกคน เราก็คั่วไปอีกหอมมากค่ะหอม ใครลองทำแบบปุยดูนะคะหอมมากหอม ตะไคร้นะคะคั่วกันกับเห็ดตอนแห้งนะคะ ยังไม่เติมน้ำนะคะทุกคน เดี๋ยวรออีกแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเติมน้ำกัน นี่ค่ะทุกคนเห็ดก็ได้ที่แล้วนะคะปุยก็จะเติมน้ำลงไปเลยเนาะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเรารอให้ เดือดนิดนึงเดี๋ยวปุยจะเติมอีกเพิ่มอีกสักนิดนะคะ นี่ค่ะ ให้ท่วมเห็ดพอดีนะคะทุกคน นี่เดี๋ยวเรา รอให้เดือดนะคะ เดี๋ยวเรามาปรุงรสชาติค่ะ นี่ค่ะทุกคนน้ำก็เริ่มเดือดเดี๋ยวเรามาปรุงรสชาตินะคะ ปุยก็จะใส่ ผงปรุงรสลงไปนะคะ พอประมาณนะคะ แล้วก็น้ำปลานะคะ นี่ค่ะ นิดนึง หยอดน้ำปลาร้าอีกหน่อยนึงนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวรออีกสักพักเดี๋ยวเรามาชิมรสชาติกันค่ะ นี่ค่ะทุกคน เห็ดเราก็เริ่มสุกดีแล้วนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเราก็ มาชิมรสชาติกันนะคะ หวาน หวานน้ำเห็ดเลยค่ะเพื่อนๆน้ำเห็ด ที่ออกมานะคะ อร่อย อร่อยแล้วค่ะแต่ว่า ขอเติมเกลืออีกนิดนึงนะคะ ก็จะโอเคเลยคือว่าเนาะ นี่ค่ะเป็นแกงเห็ดของเรานะคะแกงเห็ดนางฟ้ากับเห็ดของที่นี่นะคะแกงเห็ดรวมนะคะทุกคน ใส่หมูสามชั้นนะคะใครจะใส่ไม่ใส่ก็ได้นะคะ สูตรปุยนี่ไม่ใช้น้ำย่านางนะคะเพื่อนๆน้ำใบยะนางค่ะ นี่พอเสร็จแล้วนะคะปุยก็จะ ใส่ต้นหอมลงไปนะคะเดี๋ยว ใบ แมงลักเราใส่ทีหลังนะคะ มีนิดนึง <laughs> มีนิดเดียวนะคะ นี่ ใครอยากใส่ลูกโดดลงไปก็ใส่ให้ดูน่ากินนะคะแต่ปุยไม่ใส่ใส่แบบนี้เป็นจืดๆนะคะ นี่นะคะแกงเห็ดค่ะ นี่ค่ะทุกคนเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะใส่ใบ แมงลักที่เรามีลงไปเลยนะคะนี่ค่ะก็จะอยู่ประมาณนี้ค่ะ แกงเห็ดของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะปิดไฟเลย นี่ค่ะแกงเห็ดรวมใส่หมูสามชั้นของปุยก็เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะพร้อมเสิร์ฟค่ะ ใครอยากจะมาทานข้าวกับปุยก็ เตรียมข้าวมาด้วยนะคะปุยยังไม่ได้หุงข้าวเลยค่ะสำหรับคลิปนี้ปุยก็ฝากไว้แค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะทุกคน